อีกไม่กี่วันศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเริ่มฟาดแข่งกันแล้วนะครับ ปีนี้ถือเป็นครั้งที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเนื่องจากบรรดาชาติใหญ่ๆนั้นค่อนข้างจะสูสีกันในเรื่องผลงานและฟอร์มการเล่นเรียกได้ว่าตัวเต็งแชมป์ของทัวร์นาเมนต์นั้นไม่มีใครที่พุ่งโดดจนถูกคาดหมายว่าจะได้ชูถ้วยในครั้งนี้แบบแบเบอร์เรื่องของดาวยิงเองก็เช่นกันนะครับนักเตะมากมายในแต่ละชาติต่างก็เป็นผู้เล่นระดับดาวดังที่ถือว่าเป็นตัวเต็งในการคว้ารางวัลรองเท้าทองคำซึ่งคนเหล่านั้นก็ทำประตูได้มาต่อเนื่องตั้งแต่เล่นให้กับสโมสรของตัวเองเราไปไล่เรียงกันดูสักหน่อยนะครับว่ามีใครบ้างที่ถูกยกให้เป็นตัวเต็งดาวซัลโวยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในหนึ่งสัปดาห์ที่จะถึงนี้ โรเมลู ลูกากู ทีมชาติเบลเยียม แฟนบอลชาวไทยอาจจะติดภาพโรเมลู ลูกากูกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเชลซีนะครับแต่ต้องไม่ลืมว่าเขามักจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติเบลเยียมของเขาเสมอมาแข้งวัย สามสิบเอ็ด ปีเคยเป็นผู้ทำสถิติอันน่าเหลือเชื่อนะครับกับการยิงได้ถึง สิบสี่ ประตูในการเล่นรอบคัดเลือกและยังเป็นผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของเบลเยียมโดยยิงไปแล้ว แปดสิบสาม ประตูจาก หนึ่งร้อยสิบสี่ นัดที่รับใช้ชาติและยูโรในครั้งนี้เป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครั้งที่ หก ของเขาแล้วแต่เขายังจบรองดาวซัลโวฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด หลังยิงไป สี่ ประตูจาก เจ็ด นัดแล้วด้วยนะครับนี่ถือเป็นโอกาสอีกครั้งที่เจ้าตัวนั้นจะทำประตูสูงสุดได้ในปีนี้ โคดี้ กัคโป ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ โคดี้ กัคโปอาจจะไม่ได้อยู่ในฟอร์มถล่มประตูในการเล่นให้กับลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแต่เจ้าตัวก็ถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีโอกาสเป็นดาวยิงสูงสุดให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ หนนี้เช่นเดียวกันกองหน้าจากหงแดงรายนี้เป็นผู้ทำประตูสูงสุดในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ให้กับทีมโดยยิงไป สาม ประตูจากการลงสนาม สาม นัดในรอบแบ่งกลุ่มปัจจุบันแข้งวัย ยี่สิบห้า ปียิงไปแล้ว เก้า ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบสาม นัดให้กับทัพอัศวินสีส้ม จานลูก้า สกามาก้าทีมชาติอิตาลีแฟนบอลที่ดูแต่พรีเมียร์ลีกอังกฤษคงจะจำได้ว่าสคามาก้าอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในช่วงเวลาสั้นๆเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม และทำได้เพียงแค่ สาม ประตูในลีกเท่านั้นแต่นักเตะวัย ยี่สิบห้า ปีเพิ่งกลับมามีฟอร์มการเล่นที่สุดยอดอีกครั้งนะครับกับอตาลันตาในฤดูกาลที่ผ่านมาเขาทำไป สิบเก้า ประตูในทุกรายการพร้อมช่วยให้ทีมนั้นคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกแถมยังหยุดสถิติไร้พ่ายของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้อีกด้วยเจ้าตัวอาจจะยังไม่ได้ทำประตูถล่มทลายให้กับทัพอาซูรี่นะครับหลังจากเพิ่งยิงไปเพียงแค่ลูกเดียวในเกมกับทีมชาติอังกฤษเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ทีมชาติโปแลนด์ ถ้าพูดกันถึงเรื่องดาวยิงยังไงก็ต้องมีชื่อของโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแม้ว่าโปแลนด์จะไม่ได้เป็นตัวเต็งในการคว้าแชมป์ยุโรปก็ตามไม่ต้องพูดถึงกันมากนะครับกับคุณสมบัติของเขาในการทำประตูเขายิงไปแล้ว แปดสิบสอง ลูกจากการลงสนาม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นัดให้กับโปแลนด์และยิงได้มากกว่า หกร้อย ประตูตลอดอาชีพการเป็นนักฟุตบอลของเขาเขายิงไป สาม ประตูจากการลงเล่นในศึกยูโร สองพันยี่สิบ และนี่จะเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครั้งที่ หก ของเขาแล้วนะครับคริสเตียโน่ โรนัลโด้ทีมชาติโปรตุเกส ผู้เล่นอีกหนึ่งคนที่ไม่ต้องไปแนะนำอะไรให้มากนักนะครับคริสเตียโน่ โรนัลโดคือตัวเต็งในเรื่องการทำประตูทุกครั้งไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนเล่นในรายการอะไรแม้ว่าปัจจุบันจะอายุ สามสิบเก้า ปีแล้วก็ตามเขาเป็นผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของฟุตบอลระดับนานาชาติโดยยิงไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ประตูให้กับทีมชาติโปรตุเกสและเป็นผู้สร้างสถิติการลงสนามมากถึง สองร้อยหก นัดฤดูกาลนี้จะเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครั้งที่ สิบสอง ของเขาแล้วนะครับและมันอาจจะเป็นยูโรหนสุดท้ายของเจ้าตัวแล้วก็เป็นได้น่าจะทำให้เขามีลุ้นในการเป็นดาวซัลโวสองสมัยติดต่อกันหลังจากคว้ารางวัลรองเท้าทองคำมาแล้วในศึกยูโร สองพันยี่สิบ โดยการทำไป ห้า ประตู แฮร์รี่ เคน ทีมชาติอังกฤษ แฮร์รี่ เคนคือผู้ทำประตูสูงสุดของทีมชาติอังกฤษ และนอกจากรางวัลดาวซัลโวนะครับแฟนบอลสิงโตคำรามก็คงอยากให้เคนคว้าแชมป์ยูโรให้ได้เพื่อลบความเจ็บปวดที่มีมาอย่างยาวนานกัปตันทรีไลออนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการไปเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกตั้งแต่ซีซั่นแรกโดยยิงไป สี่สิบห้า ประตูจากการลงสนาม สี่สิบห้า นัดนั่นจึงทำให้เขายังคงถูกคาดหวังให้ฟอร์มการเล่นนี้เกิดขึ้นอีกครั้งแม้ว่าสุดท้ายแล้วทัพเสือใต้จะพลาดแชมป์นะครับแต่ผลงานของเจ้าตัวนั้นไม่ได้เลวร้ายเลยและแน่นอนว่าในการเล่นให้กับทีมชาติเขาก็ยังคงอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอยู่เช่นกันนั่นจึงทำให้เขาเป็นหนึ่งในตัวเต็งของดาวซัลโวคนนี้ คิลิยัน เอ็มบัปเป้ทีมชาติฝรั่งเศส นักเตะคนใหม่ของเรอัลมาดริดก็ยังคงเป็นผู้เล่นที่เป็นตัวเต็งอยู่เสมออีกหนึ่งคนนะครับเมื่อมีการแข่งขันรายการใหญ่เกิดขึ้นแข้งวัย ยี่สิบห้า ปีทำไปแล้ว สี่สิบหก ประตูจากการลงสนามให้กับทีมชาติ เจ็ดสิบเจ็ด นัดซึ่งตั้งเป้าในการเป็นแชมป์สมัยที่ สาม ให้กับทีมชาติต่อจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ และปี สองพัน เอ็มบัปเป้คว้ารางวัลรองเท้าทองคำในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์โดยทำไป แปด ประตูรวมถึงแฮตทริกในเกมนัดชิงชนะเลิศนัดที่พ่ายให้กับอาร์เจนตินาอีกด้วย อัลบาโร โมราต้าทีมชาติสเปนนอกจากจะเป็นผู้นำในทีมแล้วอัลบาโร โมราต้ายังได้รับปลอกแขนกัปตันทีมชาติสเปนซึ่งพวกเขากำลังต้องการคว้าแชมป์อีกครั้งเป็นสมัยที่สี่กองหน้าจากอาตเลติโกมาดริดใช้เวลา สาม ปีกับเชลซีในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ เขาอาจจะไม่ได้ดูประสบความสำเร็จนักในการเล่นที่ฟุตบอลอังกฤษนะครับแต่กับทีมชาติเขาก็มีสถิติที่ดีไม่แพ้ใครยิงไปแล้ว สามสิบสี่ ประตูจากการลงเล่น เจ็ดสิบสี่ นัดไม่มีผู้เล่นคนไหนในทีมชาติสเปนในการแข่งขันยูโร สองพันยี่สิบสี่ หนนี้ที่ยิงประตูได้เป็นเลขสองหลักเหมือนกับเขานั่นจะทำให้เขาเป็นตัวแทนในการทำประตูของทีมแน่นอน นิคลาส ฟูลครุกทีมชาติเยอรมนี ปิดท้ายด้วยทีมเจ้าภาพเยอรมนีที่ส่งตัวแทนมาเป็นนิคลาส ฟูลครุกเขาอาจจะต้องรอจนถึงอายุ ยี่สิบเก้า ปีถึงจะได้ประเดิมสนามให้กับทีมชาติได้แต่แน่นอนนะครับว่าเขากำลังใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็น่าจะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปีเข้าไปแล้วยิงไป สิบเอ็ด ประตูจากการลงเล่นให้กับทีมชาติ สิบห้า นัดและถูกวางให้เป็นกองหน้าตัวหลักของทัพอินซีเล็กชุดนี้จากผลงานอันยอดเยี่ยมให้กับทัพเสือเหลืองในการยิงไป สิบห้า ประตูพร้อมพาทีมไปถึงนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแม้ว่าจะแพ้ให้กับเรอัลมาดริดแต่ด้วยฟอร์มการเล่นของเขานั้นทำให้ถูกคาดหวังอย่างมากในยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นโอกาสอันดีที่จะช่วยทีมไปถึงความสำเร็จเพื่อคว้าแชมป์สมัยที่ สี่ ให้จงได้และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์